วันนี้มีอะไรอ่ะ ร้านนี้อะไรอร่อย พ่อค้าร้านนี้อร่อย
หมูผัดไก่ครับ
ไม่อยากกินหมูผัดไก่
น้องจะกินอะไร
อยากกิน ข้าวผัดหมูค่ะ
ข้าวผัดหมู
ครับผม
หมูผัดไก่ หมูผัดไก่ครับได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
40 บาทครับ นี่ครับ
เดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
ครับ
วันนี้เราจะกินอะไรดี ข้าวผัดหมูใส่ไข่โอเค
รับอะไรดีครับ
ข้าวผัดหมู
ครับผม
เฮ้ยโทรศัพท์ใครอ่ะ
อุ้ยน่าจะของลูกค้าคนเมื่อกี้เนี่ยเลย
คนไหนอ่ะ
อ้าวคนนั้นน่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดี